ครับข้อที่ 41 นะครับ ประจุ จุดประจุ 3 จุดวางอยู่ที่มุมของสามเหลี่ยมด้านเท่า ยาวด้านละ 20 เซน ทำให้จุดที่เส้นมัธยฐาน ทั้ง 3 ตัดกันมีศักย์ไฟฟ้าเป็น 0 หากจุดประจุ 2 ประจุมีค่าบวก 2 ไมโครคูลอมและบวก 4 ไมโครคูลอม จงหาประจุตัวที่ 3 ในหน่วยไมโครคูลอมนะครับครับตรงนี้นะครับเรามาดูรูปภาพก่อนนะครับ ครับเราก็มาดูรูปภาพก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะกำหนดให้เป็นจุด A นะครับ ตรงนี้จะกำหนดให้เป็นจุด B นะครับ ตรงนี้กำหนดให้เป็นจุด C นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ามีจุดประจุ 3 จุดนะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับเขาบอก ความยาวด้านนะครับ ตรงนี้ระยะห่างทุกด้านนะครับ ตรงนี้ห่างกัน2เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ ก็คือมีระยะห่างเท่ากันนั่นเองนะครับ ก็คือ R ทุกจุดเท่ากันนะครับ R A R B R C มีค่าเท่ากันนะครับ ตรงนี้ ทีนี้เขาบอกว่าทำให้จุดเส้นมัธยฐานทั้ง 3 ตัดกันมีศักย์ไฟฟ้าเป็น0นะครับ พูดง่ายคือจุดตรงกลางตรงนี้ ก็คือ V รวมนะครับ มีค่าเท่ากับ0นะครับ ตรงนี้ V รวมเท่ากับ0นะครับ ตรงนี้เขาให้ V รวมมีค่าเท่ากับ0นะครับ จากนั้นนะครับ สิ่งที่กำหนดมาให้อีกนะครับ หากจุดประจุ 2 จุดนะครับ ตรงนี้เราจะกำหนดให้เป็นตัว A นะครับ ตรงนี้ A นะครับ มีค่าเท่ากับบวก2นะครับ บวก2ไมโคร คูลอมนะครับ เรากำหนดให้เป็นแบบนี้นะครับ และ B นะครับ เราก็จะกำหนดให้เป็นบวก4ไมโคร คูลอมนะครับ ทีนี้เขาให้หา ค่า จุดประจุตัวที่3นะครับ ตรงนี้ ก็คือ ให้หา Q ตัวนี้นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ให้หา Q ที่ C นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ จากนะครับทีนี้ เราก็จะหาจากนะครับ จากสูตรนะครับก็คือตัวของ V รวมนะครับ จะเท่ากับ V ที่ A บวก V B บวก VC นะครับ ตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับ V รวมนะครับมีค่าเท่ากับ0นะครับ VA ของเรานะครับ ตรงนี้มีค่าเท่ากับ KQ ส่วนด้วย R นะครับที่ A นะครับ บวกอยู่กับ VB นะครับก็คือ KQ ส่วนด้วย R ที่ B นะครับ บวกอยู่กับ KQ นะครับส่วนด้วย R ที่ C นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะแทนค่าลงไปนะครับ ทีนี้นะครับ Q นะครับ ทีนี้นะครับเราแทนค่าลงไปนะครับ เราก็จะได้ 0 เท่ากับ K ตรงนี้ติดไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ Q ที่ A นะครับมีค่าเท่ากับบวก2นะครับ ส่วนด้วย R นะครับ ตรงนี้ติดไว้เหมือนเดิมนะครับ บวกอยู่กับ K นะครับ QB นะครับมีค่าเท่ากับ 4 นะครับ หารอยู่กับ R นะครับ ตรงนี้ติดไว้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็คือ K Q นะครับ ส่วนด้วย R นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น Q ที่เราจะหานะครับ ทีนี้นะครับ เราจะนำ R ส่วน K นะครับ คูณตลอดนะครับ ตรงนี้ คูณตลอด พอเราเข้าไปคูณตลอดนะครับ เราก็จะตัด K ตัด R ตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะเหลือนะครับก็คือ 0 นะครับ เท่ากับ 2 บวก 4 บวก Q นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ย้ายข้างหา Q นะครับ ตรงนี้เราก็จะย้ายได้นะครับ ก็คือ 4 บวก 2 ตรงนี้ก็จะเป็น 6 นะครับ บวกกับ Q นะครับ เท่ากับ 0 นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะย้าย 6 นะครับ จากบวกไปลบกับ 0 นะครับ ก็จะได้เป็น 0 ลบด้วย 6 เท่ากับ Q นะครับ ฉะนั้น Q ของเรามีค่าเท่ากับลบ 6 นะครับ หน่วยเป็นไมโครนะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ใส่หน่วยเข้าไปด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นไมโคร ไมโครนะครับ ไมโครตลอดนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เราต้องรู้นะครับ ฉะนั้นข้อนี้นะครับ Q นะครับที่จุดที่ C นะครับ ตรงนี้ Q ที่ C นะครับ มีค่าเท่ากับลบ6ไมโครคูลอมนะครับ ซึ่งเราจะตอบข้อที่ 2 นะครับ ข้อนี้ก็คือค่าจุดประจุตัวที่ 3 นะครับ มีค่าเท่ากับลบ6ไมโครคูลอมนะครับ ข้อนี้